ที่สวนยังไม่มีอ้อยก็อยากจะปลูกเอาไว้กินเหมือนกัน ผมก็เลยสั่งซื้ออ้อยสายน้ำผึ้งมา ว่าจะทดลองปลูกเอาไว้ขยายพันธุ์ด้วย อ้อยสายน้ำผึ้งเป็นอ้อยที่มีความนิยมในการนำมาคั้นน้ำเขาเรียกว่าเป็นอ้อยดื่มสด รสชาติหวานหอมเหมือนน้ำผึ้ง ในข้อมูลเขาบอกว่าถ้าเราเอาไปเข้าเครื่องบีบ เราจะได้ปริมาณน้ำอ้อยมากกว่าอ้อยสายพันธุ์อื่นๆ และเป็นอ้อยที่ปลูกง่าย ปลูกครั้งเดียวสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ประมาณห้าปี ผมสั่งมาหกท่อน ก่อนที่ผมจะปลูกเนี่ยผมก็จะแช่น้ำยาก่อน ซึ่งตัวนี้จะเป็นปุ๋ยน้ำซึ่งช่วยในการแตกตาแตกราก เป็นการเตรียมอาหารไว้ให้กับท่อนพันธุ์ด้วย ผมแช่ประมาณหนึ่งชั่วโมง ใครจะแช่มากกว่านี้ก็ได้นะครับ วันนี้ผมเลือกวิธีการปลูกอ้อยแบบอ้อยหลุม เพราะดูว่าจะไม่เสียพื้นที่มาก เราก็แค่เลือกตำแหน่งที่เราจะปลูกอ้อยในหลุมก่อน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอ้อยหลุมเนี่ยเขาปลูกกันยังไง พอเราเตรียมหลุมเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาเราจะเอาอ้อยลงไปวางเนี่ย เคล็ดลับก็คือให้เราดูตาของอ้อยก่อนว่าตาของอ้อยเนี่ยควรจะอยู่ในแนวข้างลำต้น ไม่เอาตาลงดินหรือว่าเอาตาขึ้นบน เพราะการวางตำแหน่งของตาข้างๆเนี่ยจะทำให้แตกเร็วกว่า เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เรามาดูกันอีกทีนะครับว่ากี่วันที่เราจะเห็นตาที่จะเริ่มแตกออกเป็นตาอ่อนๆ